จัดมาแล้วนะครับกับ Nissan Almera นะครับปี สองพันสิบเก้า ไม่เพียง ห้าหมื่น นะครับบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับนี่สีสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาผ่อน สี่พัน บาทนะครับรถสวยๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหาใครที่สนใจนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับนี่กระจังหน้าสีขาวตัดด้วยลายโครเมียมนะครับตัวไฟใสๆขาวๆแบบนี้เลยนะครับมีไฟ daytime ด้านล่างมาให้เรียบร้อยนะครับโคมไฟใสๆไม่มีคราบเหลืองนะครับได้รถที่สวยๆแบบนี้รับประกันเครื่องเกียร์เลยนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ warranty หลังการขายดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยากได้รถไปใช้งานก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับนี่รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครอยากได้ต้องสอบถามได้แล้วนะครับนี่ สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับในส่วนของยางนะครับเปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเป็นยางแม็กซีดนะนะครับได้ล้อแม็กด้วยโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับไฟเลี้ยวด้านข้างคิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วนะครับคิ้วกันศาสตร์ทั้งสี่บานเลยสีเดิมโรงงานสีสวยๆเลยนะครับนี่กันรอยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันหน่อย <laughs> นี่ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยเรียงตัวกันสวยมากนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับการันตีไม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ตัวน็อตด้านข้างนะครับจุดแต้มสีเจ้างานอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ อ่า คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้แล้วนะครับ ดามจับโครเมียมเรียบร้อยนะครับนี่เม็ดอาร์คสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ ได้คลิป <laughs> ใครใครที่สนใจนะครับนี่ จุดแต้มสีแบบนี้เลยนะครับอยู่ครบทุกจุดเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นนะครับล้อแม็กได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับนี่จุดเซ็นเซอร์ด้านหลังสามจุดเลยทีเดียวนะครับอ่านิสสันอเมร่าโอ้โหไฟท้ายสวยๆทรงรถสปอร์ตมากนี่ถ้าไปแต่งออกสปอร์ตได้เลยนะครับนี่ไฟท้ายแบบนี้เลยนะครับจุดเซ็นเซอร์มีมาแล้วนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์มีมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับได้รถที่แบบสวยๆแบบนี้เลยจุดเซ็นเซอร์มีมาเรียบร้อยนะครับใครสอบถามรายละเอียดบอกเลยว่าสุดยอดมากรถสวยสุดๆนะครับนี่ ยางนะครับเปลี่ยนใหม่แม็กเดิมโรงงานนะครับ นี่ด้ามจับโครเมียมกันรอยโครเมียมนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับมาในส่วนของตัวเบาะผ้านะครับนี่ให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อน นี่สภาพเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับเม็ดอาร์คสวยๆรถนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ warranty หลังการขายนะครับนี่ด้านในนะครับได้ในส่วนของตัวเบาะผ้ารอยตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะครับพับเบาะวางเบาะวางแขนได้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ บอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับสำหรับใครที่แบบกำลังมองหารถอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ตัวฝ้าเพดานนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลย แล้วตัวรถแบบกว้างมากเลยนะครับนี่ นั่งได้ สามถึงสี่ คนสบายๆเลยนะครับ แล้วตัวรถคือกว้างมากเลยนะครับ นี่นั่งได้หลายคนตัวเบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีได้ในส่วนของเบาะผ้านะครับ นี่ ในส่วนของตัวรถคือแบบสวยสุดนะครับ โอ้โห กว้างขวางเลยนะครับทุกคน ในส่วนของคนขับนะครับ นี่เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คก่อน ตัวเม็ดอาร์คนะผมบอกเลยว่าสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับอ่ะ มีกันรอยนะครับมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นโครเมียม แต่ดูในส่วนของภายในกันต่อ ตัวนี้นะครับเป็นตัวสปอร์ตเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูหน่อย โอ้โห ตัวรถนะครับทุกคน นี่อ่ะตัวรถนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยนะครับสามก้านแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับสามตาสามก้านแบบนี้นะครับ อ่าตัวนิสสันเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ในตัวรถที่แบบสวยสุดๆเลยนะครับ นี่ ตัวหน้าปัดนะครับ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็มาในส่วนของปรับกระจก ออโต้เลยนะครับ นี่ปรับกระจกไฟฟ้าแบบออโต้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับกระจกไฟฟ้าออโต้ ตรงนี้ปรับกระจก ออโต้นะครับสำหรับคนขับ นี่ ล็อกรถล็อกกระจกนะครับ ตรงนี้ก็วางของได้นะครับ ด้านข้างเนาะก็มาในส่วนของตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติก ตัวนี้ก็เป็นพลาสติก ตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ ตรงนี้ก็มีปุ่ม off ต่างๆนะครับ นี่สภาพรถสวยๆมาก ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ก็จะเป็นวงกลมนะครับ ในส่วนของตัวช่องแอร์นะครับ นี่ ช่องแอร์วงกลมเนาะ ด้ามจับนะครับ นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังเนาะ พวงมาลัยหนังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกันคะกันแนวนอนเนาะ ตัวนี้พวงมาลัยสวยมากนะครับ ทุกคนออกสปอร์ตสุดๆเลยนะครับ นี่โอ้โห ออกสปอร์ตสุดๆนะครับ นี่นิสสันนะครับ เป็นโครเมียม ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ต นี่ โอ้โห โอ้โห สวยมากนะครับ ตรงนี้ก็ตัวตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น อ่า ตัว ดี นะครับ ที่เป็นเกียร์ว่างที่เราเข้าอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ นี่ ตรงนี้หน้าปัดก็เป็นสามมิตินะครับ นี่สามมิตินะครับ ทุกคนสามมิติ สวยมากนะครับ ทุกคน ด้านข้างนะครับ ก็มาในส่วนของเบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือ นี่เป็นเบรกมือธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ปลอดภัยเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องต่างๆนะครับ ตรงนี้วางแก้วน้ำได้สองแก้ว นะครับอ่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับทุกคนนี่ เป็นเกียร์ออโต้ระบบ ระบบแบบนี้นะเราขยำนะ เกียร์ออโต้ อ่ะเราเริ่มดูเราเข้าเกียร์ R ปกติเราก็เข้าเกียร์ R อยู่แล้วนะครับอ่ะเรามานะครับสาธิตการขับเราดึงเบรกมือลงนะครับปุ๊บ เบรกมือลงเรียบร้อยนะครับนี่เราเข้าอยู่ที่เกียร์ R ก็คือ เกียร์ว่างก็คือล็อกปุ๊บเราเข้าเกียร์ R เครื่องเกียร์ P เออพูดผิดเกียร์ P มาเกียร์ R มีจุดเซ็นเซอร์เห็นไหมจะได้ยินเสียงนะครับทุกคน จะมีจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังเรียบร้อยนะครับนี่ มีจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังเรียบร้อยนั่นนะครับสำหรับจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังเนาะปุ๊บ N ครับเป็นเกียร์ว่างเกียร์ว่างแล้วนะครับน้องฟิวก็ตบมาเกียร์ N นะครับหน้าหน้าปัดก็จะขึ้นเป็น N เลยครับปุ๊บตบ D นะครับก็ไปหน้านะครับอ่า โอ้โหผมว่าสวยสุดๆตัว L ก็เหมือนปรับ speed เหมือนเร่งความเร็วรถให้ดีขึ้นนะดึงเบรกมือขึ้นนะครับตัวนี้นะครับได้ในส่วนของ ที่วางแก้วน้ำนะครับถึงสองจุดเลย วางแก้วน้ำได้สองจุดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนช่องแอร์ต่างๆนะครับบอกเลยว่าอยู่ครบนะครับนี่ช่องแอร์นะครับตรงนี้ปรับ ความเร็วความเย็นของแอร์นะครับตัวนี้ปรับแอร์นะ A ทับ C นี่คือถ้าเราไม่เก็บถ้าเราไม่กดนี่แอร์เราจะไม่เย็นนะครับตัวเราต้องกดนะครับรถทุกคันเลยนะครับแทบทุกคันเลยจะมีตัวนี้นะครับเราต้องกดเนาะถ้าไม่กดแอร์ไม่เย็นนะครับ ตรงนี้ก็ปรับ ระบบระระบบรถนะครับว่าอยากให้แอร์ไปทางไหนเนาะ นี่แอร์นะครับ ทั้งเท้าทั้งตัวนะครับหรือว่าตัวอย่างเดียวหรือว่าเท้าอย่างเดียวนะครับอุณหภูมิความร้อนนะครับระบบแอร์อุ่นๆนะครับก็มีนะหน้าจอวิทยุแบบนี้เลยนะครับ นี่ ช่องแอร์ตรงกลางสองจุด แล้วก็มีไฟขอทางเรียบร้อย ตัวนี้เป็นกุญแจนะครับทุกคน นี่ ดูในส่วนของตัวเบาะนะครับตัวนี้ได้ในส่วนของตัวเบาะ ผ้านะครับรอยตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยรอบเบาะไม่มีขาดจุกยุ่ยนะครับเบาะใหม่ๆเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่ระบายความร้อนได้ดีเบาะนั่งสบายแน่นอนนะครับ นี่ตัวเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีหยุกไม่มียุ่ยนะครับ ด้านข้างนะครับก็มีที่จับมาเรียบร้อยนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับสีดำแอร์ทั้งซ้ายและขวาก็จะเป็นวงกลมนะครับส่วนตรงกลางก็เป็นแอร์ แบบสี่เหลี่ยมนะครับ คอนโซลสีดำแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวคอนโซล อ่ะดูในส่วนของตัวนี้กันต่อตรงนี้ก็มี ยู เอส บี โอ้โหมี ยู เอส บี ด้วยสำหรับคนนั่งข้างเนาะ นี่ มี ยู เอส บี สำหรับคนนั่งข้างด้วยนะครับ บอกเลยว่าสวยสุดๆนี่ แล้วก็จะมีช่องต่างๆนะครับนี่ตรงนี้กลางคืน นะครับในตรงนี้เราสามารถปรับโหมดกลางคืนได้นะกลางวัน อ่ากลางคืน กลางคืนตรงนี้มันจะมืดลงนะครับ ส่วนเราเปิด อ่ะ นี่กลางคืนมันจะมืดแบบนี้นะครับ กลางวันปุ๊บ อ่า มันจะสว่างขึ้นนะครับ เวลาเราขับขี่เราก็สามารถเปิดโหมดได้นะครับ ดีมากเลยนะ ตรงนี้มี ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับสำหรับคนนั่งข้างเนาะ บอกเลยว่าสะดวกมากนะครับ และตรงนี้ก็สามารถใส่ของใส่สัมภาระได้แบบเยอะมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ตรงนี้ก็เป็นพวก Service Charge Book ต่างๆนะครับ นี่ คู่มือการใช้รถต่างๆนะ มีครบทุกจุด มีครบทุกจุด นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อยู่ครบ บอกเลยว่าตัวรถสวยมาก แล้วก็ด้านข้างก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับสำหรับคนขับ แล้วก็เอกลักษณ์นะครับ ก็ด้ามจับนะครับ ด้ามเปิดนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเลยนะครับ ตัวฝ้าเพดานนะครับ ก็มีที่จับมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวรถสวยสุดๆเลยนะครับ ก็มีไฟมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวไฟ ตรงนี้นะครับ ก็เปิดกระจกได้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ในส่วนของตัวกระจกนะครับ เปิดกระจกได้เรียบร้อย และตัวรถสวยมากนะครับ ตัวฝ้าเพดานเนาะ ตัวรถสวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถแบบนี้นะครับ แล้วตัวรถแบบกว้างมาก เราสามารถปรับเบาะได้นี่ ดูขานะครับ มันปรับเบาะได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะ โอ้โห นี่ดูจากคนขับนะครับ สามารถพับเบาะได้แบบ พับเบาะได้หมดเลยนะครับนี่ คือพับพับได้ลงสุดเลยอะ ตัวเบาะพับได้สุดเลยนะครับ แล้วก็คือมุมมองตัวรถนะครับ แบบสบายมากนะครับสำหรับใครที่แบบเอออยากได้รถไปใช้งานสักคัน ตัวนี้ผ่อนประมาณ สี่พัน แล้วได้รถที่แบบดีมากนะครับ นี่เราจะเป็นสายเบลต์นะครับทุกคน นี่สายเบลต์ก็ถือว่ายังใหม่เลยใหม่ๆแบบใหม่มากเลยนะครับ นี่พวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับ สภาพรถสวยๆพร้อมใช้งานมากนะครับ นี่ แล้วมันกว้างมากนะครับทุกคน คือแบบเราจะนอนในรถก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบเออรอแฟนรอพ่อแม่นะครับ ออกไปซื้อของต่างๆนะครับ หรือว่าเราต้องรออยู่ในรถนะครับ เราก็สามารถนอนได้แล้วบอกเลยว่าพับเบาะได้แบบกว้างมากแล้วพับได้หมดเลยนะครับ นี่เหมือนจะสบายว่าอันติสนะครับ อันติสไม่ได้พับเบาะขนาดนี้นะครับ จากคนที่ใช้อันติสอยู่เนาะไม่ได้พับเบาะได้ขนาดนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่ออ่ะเดี๋ยวน้องฟิวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่อง นี่โอ้โหด้ามจับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ได้รถที่แบบสวยสุดๆเลยนะครับ นี่ รอบๆคันนะครับถังน้ำมัน อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์นะครับ เก้าห้า ต่างๆใส่ได้ปกตินะครับ นี่ เดี๋ยวดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันหน่อย เดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ บอกเลยว่าสภาพใหม่มาก อันนี้ห้องเครื่องนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ รถรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับ น็อตคานหน้านะครับ บอกเลยว่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุด ห้องเครื่องสภาพสวยๆแบบนี้เลย ฝาครอบนิสสันนะครับ หรือว่าจะเป็นแผ่นเพจนะครับนี่ ตัวแผ่นเพจนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยๆแบบนี้เลย แผ่นกันความร้อนนะครับ ก็ถือว่ายังใหม่มากนะครับ แผ่นมอกตัวเม็ดอาร์คนะครับ จุดแต้มสีโรงงาน หรือว่าจะเป็นตัวยางนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลย นี่ ตัวรถแบบสวยๆน็อตขวากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยขับ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ ห้องเครื่องสภาพสวยๆนะครับ นี่ สภาพห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบมองหารถเก๋งอยู่อยากได้รถเก๋งที่แบบผ่อนสบายๆผ่อนสบายกระเป๋านะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ แผ่นมอกฝาครอบเครื่องต่างๆนะครับ จุดแต้มสีเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบทุกจุด เราจะเป็นตัวยางของรถนะครับนี่ ว่าสวยสุดๆนะครับสำหรับเจ้านิสสันอเมร่าตัวนี้นะครับ ปีสิบเก้านะครับ เป็นตัวสปอร์ต ปีสิบเก้าตัวสปอร์ตนะครับ ผ่อนประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถที่แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย แล้วน้องฟิวก็มีรถให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิสสันมาร์ชนะครับ นี่ มิรานนะครับ รถตู้ มาร์ชต่างๆนะครับอเมร่า สวิฟนะครับนิสสันมาร์ช มาสด้า อันติส ยาริสซิตี้ วีออสนะครับ ซีวิกซิตี้นะครับ แคมรี่ เคยอยากได้รถตัวไหนแจ้งได้เลย น้องฟิวมีรถให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยากได้รถตัวไหนก็จัดกับน้องฟิวเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า เบอร์สามารถ add ไลน์ได้นะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยสวยนะครับ ผิดพลาดประการใดคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย